สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EP สี่นะครับ EP นี้สำหรับ อ่าผมก็เลือกคอมเมนต์เนาะที่แฟนคลับได้อ่าอยากจะดู pattern การซ้อมเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เริ่มอ่าวันนี้อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็น basic พื้นฐานการส่งคิวอะไรมากนะ แต่ว่าคร่าวๆ EP 4จะเป็นการแทงเหลืองถึงดำแบบ way ที่ง่ายที่สุดนะครับ way พื้นฐานที่มันควรจะเป็น
มาตรฐาน ของนักกีฬาเนาะ
ใช่ เวลาเราจะปล้นเขาอย่างเงี้ย แทงมาถึงเหลืองเงินเหลืองเขียวช่องเงินภูดำต้องหมด หมดแบบไหนง่ายที่สุด
ง่ายที่สุด
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ เดี๋ยวให้พี่ชิมอธิบายไปด้วย ผมแทงไปด้วย นี่ก็จะเป็นคิวลูกค้าอ่าไม่ใช่ตัวนี้คิวหน้าร้าน ที่พร้อมขายถ้าใครอยากได้ก็
ราคาเท่าไหร่ครับ
inbox อ่าคอมเมนต์มาได้นะในในทั้งในเพจแล้วก็ทั้งใน YouTube ครับผม ตัวนี้หมื่นหกพันบาท Element รุ่นกลางแปดจำปาเกรวูดโอเค
โอเค
อ่ะไปชมกัน
ไปชมกันครับผมตำแหน่งขาวที่กินเหลืองนะครับ ผมว่าตำแหน่งนี้ง่ายสุด ทั้งมือขวานะครับ ทั้งทั้งแทงถึงสบาย แล้วก็เหลี่ยมหนาค่อนข้างจะออกคิวง่ายเนาะจุดใช้จุดไหนครับคุณทีมอธิบายเลย
ลูกนี้ ประมาณกลางขาวแล้วก็ตัดมาประมาณหัวคิวนะครับ
เหลี่ยมสามส่วนสี่นะ
ใช่ออกคิวประมาณครึ่งหนึ่งความ speed ความเร็วประมาณครึ่งหนึ่งโอเคจะเด้งชิ่งมาหาเขียวได้ใกล้ที่สุด
ทีนี้ใช่
ได้ใกล้ที่สุด
เขียวเขียวใกล้สุดแล้วก็ถ้าเป็นเหลี่ยมที่หนาเนี่ยมันจะแทงง่าย
ลูกนี้ใช่ลูกนี้เกือบตรงนี้ออกออกคิวง่ายเลย
มะ มันจะสามารถเลือกได้จะให้บางจะให้หนาจะอะไรได้เลือกได้หมด
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราแทงขาดไปอยู่แถวนี้ใช่ไหมเราแทงเด้งชิ่ง
ต้องแทง follow เข้าชิ่ง
ชิ่งของแต่ละโต๊ะ
ไม่เหมือนกัน
ถึงจะเป็นโต๊ะแข่งขันอากาศที่ผู้ผู้เวลาผู้คนอ่าผู้ชมเข้ามาเยอะๆโต๊ะเริ่มชื้น จะเห็นว่านักกีฬาบางคนรอบชิงอะไรอย่างเงี้ย จะเริ่มแทงกันลำบาก มันเพราะว่าเกิดจากชิ่งมันเด้ง
บางทีชิ่งเด้งบางทีชิ่ง
แทง follow ไปนิดเดียวมันเด้งบึ๋งเกินอย่างเงี้ยครับ
ถ้าถามว่าแทงให้ง่ายที่สุดก็คือว่าเดินขาวให้น้อยที่สุดพี่นัทก็จะสกรูมานิดเดียวอยู่แถวๆนี้
ใช่ อ่ะ
โอเค
แบบนี้นะตั้งง่าย
เหลี่ยมนี้คือผมชอบที่สุดเลยนะ
ลูกนี้ซึ่งน่าจะ perfect ที่สุดแล้ว
ดูดูฝั่งโน้นใช่
สำหรับนักกีฬาแล้ว เพราะว่าเราจะเราจะตั้งขาวไปหาน้ำเงินง่าย
แทงเข้า
เข้าชิ่งประมาณ
เด้งออกมา
ประมาณหนึ่งศอก
ครับหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งฟุต
อ่าประมาณเนี้ย
อ่ามาหนึ่งสองครับ
เข้าประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ได้หมดเลย
ใช้จุดประมาณ B นะครับ B ครึ่งคิวเหมือนเดิม อ่า ประมาณนี้
โอเค อันนี้ได้ได้น้ำเงินเหลี่ยม
อันนี้ถ้าถามว่า ถ้าถามว่าอันนี้มันยังยิงยากไปไหม มันก็มันมันได้ง่ายกว่านี้หน่อยครับ แต่อันเราก็ลองแทงดูเลยเนาะว่ามันประมาณไหน ลูกนี้ก็ไม่ยากลูกนี้มันธรรมชาติ
ตรงนี้
กลางขาวซ้ายขวาหนึ่งหัวคิว วิ่งเข้าชิ่งบน ตีเส้นกลับมากินชมพูหลุมนี้นะฮะ
อ่ะเขียนได้ตรงนะ
จากขาวมานี่ครับ
เดี๋ยวจุดเดี๋ยวจะใส่ไว้ทุกทุกทุกลูกนะฮะตาขาวนะครับไซส์ประมาณหนึ่งหัวคิวนิดๆ ลูกนี้ไม่ใช่ลูกยากครับ
สวยงามครับ
ไม่ใช่ลูกยาก
สวยงามครับตรงนี้ perfect อย่างนี้ไม่มีอะไรแล้ว
โอเค
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรทีนี้เราก็โซโล่เดินหน้าอย่างเดียวเพราะเราเหลี่ยมตรงเนาะ
นี่จบ โซโล่มาเลย
ใช่
อ่า
ก็เวลาเคาะลูกนี้นะครับ
โซโล่ก็
เทคนิคการเคาะนิดนึง ชักคิวดึงคิวให้สั้นครับ
ดึงแค่ประมาณครึ่งเดียวพอ
เอ๊บ
แล้วก็ปล่อยให้เร็ว
ปล่อยให้เร็วเดินหน้า ขาวมันจะทำงานเร็วนะฮะขาวมันจะทำงานเร็ว
ทีนี้ดำก็แล้วแต่ละจะตรงจะสามส่วนสี่ทีนี้มันง่ายหมดแล้ว
ลูกนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วเนาะแทงให้ลงอย่างเดียว
ง่ายหมดแล้ว
จะเคาะหรือจะ stun ก็ได้ลูกนี้ได้หมดครับ
ครับผม ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือ basic พื้นฐานของการแทงเหลืองถึงดำหมดโต๊ะสำหรับปล้น
เหลืองดำ
หรือจะแทงอะไรก็แล้วแต่นะ
เอาไปฝึกซ้อมกันดู เอาไปฝึกซ้อม
เอาไปฝึกซ้อมกันดูนะครับ ได้ครับผม ขอบคุณมากครับ นี่สำหรับ EP 4 สวัสดีครับ
ครับ